บทที่ ห้าร้อยยี่สิบหก ในไม่ช้าหลายคนก็นั่งลงและเซินเมิงเฉินจงใจนั่งข้างไปจ้านถังเห็นได้ชัดว่าเธอชอบไปจ้านถังมาก ในระหว่างรับประทานอาหารเย็นเซินเมิงเฉินพูดคุยกับไปจ้านถังเสมอเธอมักถามคำถามแต่ไม่สนใจเฉินผิง เซินเมิงเฉินดูเหมือนกระตือรือร้นต่อไปจ้านถังมากในขณะที่เฉินผิงก็ดูเหมือนส่วนเกินเล็กน้อยแต่เฉินผิงไม่สนใจและเพียงกินเงียบๆลุงเซินฉันได้ยินจากเพื่อนร่วมวิทยาลัยว่าท่านเป็นที่รู้จักในชื่อปรมาจารย์เซินเห็นบอกว่าสามารถรู้ที่มาและโชคลาภของทุกคนได้เพียงแค่มองแอวบเดียวไม่ทราบว่าฉันจะขอให้คุณลุงดูให้ฉันได้ไหมครับ หลังจากรู้จักกันไม่นานไปจ้านถังเผชิญหน้ากับเซินเตี้ยนซานแล้วถาม พ่อครับโปรดบอกรุ่นพี่ด้วยหนูคิดว่ารุ่นพี่เป็นลูกชายของตระกูลที่ร่ำรวยและจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนในอนาคต เซินเมิงเฉินกล่าวที่ด้านข้างด้วย เซินเตี้ยนซานยิ้มเล็กน้อยคุณชายไปเป็นลูกชายที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยจริงๆและครอบครัวของเขายังคงร่ำรวยมากๆด้วยเพียงแต่ ลุงเซินเป็นอะไรหรือครับไปจ้านถังรู้สึกประหลาดใจและถามอย่างเร่งรีบ เพียงแต่ว่าตระกูลไปของคุณกำลังตกต่ำและต้องการการสนับสนุนจากผู้สูงศักดิ์ตราบใดที่ผู้สูงศักดิ์ปรากฏตัวและครอบครัวของคุณคว้าโอกาสนี้ไว้มันจะรับประกันความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลไปอย่างแน่นอนเป็นเวลาร้อยปี เซินเตี้ยนซานพูดเบาๆ คุณลุงเซินผู้สูงศักดิ์คนนั้นคือใครไปจ้านถังเหลือบมองเฉินผิงแวบหนึ่งแล้วถามเซินเตี้ยนซานอย่างเร่งรีบ ถ้าเฉินผิงเป็นคนสูงศักดิ์คนนั้นจริงๆเขาก็จะเคารพเฉินผิงมากขึ้นถ้าหากเขาไม่ใช่คนสูงศักดิ์ขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องให้ตระกูลไปเสียพลังงานกับเฉินผิงอีกต่อไป ห้าห้าห้าความลับสวรรค์จะต้องไม่รั่วไหลหยุดอยู่แค่นี้ก่อน เซินเตี้ยนชานลูบเคราแล้วหัวเราะ ไปจ้านถังยิ้มและลังเลที่จะถามคำถามเพิ่มเติมแต่ตอนนี้เขาถือว่าเฉินผิงเป็นเพียงผู้สูงศักดิ์เท่านั้น พ่อดูคนนี้สิหนูคิดว่าเขามีชีวิตที่ย่ำแย่แต่เขาก็โชคดีมากในเรื่องความรักอย่างไรก็ตามหนูคิดว่าเขาจะประสบหายนะในเร็วๆนี้แต่ถ้าตั้งใจดูดีๆดูเหมือนว่าจะไม่สามารถมองทะลุผ่านไปได้เลย เซินเมิงเฉินชี้ไปที่เฉินผิงและพูดกับเซินเตี้ยนซาน เซินเมิงเฉินไม่แม้แต่จะมองเฉินผิงแต่เพียงส่ายหัว พ่อคะคุณหมายถึงอะไรผู้ชายคนนี้สิ้นหวังหรือเปล่าเซินเมิงเฉินถามด้วยความประหลาดใจ เพราะมีบ่อยครั้งที่เซินเตี้ยนซานจะส่ายหัวและปฏิเสธที่จะมองคนที่กำลังจะตายเพราะไม่จำเป็นต้องมองพวกเขาแม้ว่าเขาจะมองเห็นพรและความโชคร้ายแต่อีกฝ่ายก็ไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของเขาได้เพราะนั่นคือเจตจำนงของสวรรค์ ฉันไม่กล้ามองเฉินเตี้ยนซานพูดสามคำเบาๆอะไรนะมาไม่กล้ามองเลยเหรอ เซินเมิงเฉินตกใจเพราะเธอไม่เคยได้ยินพ่อของเธอพูดสามคำนี้ หลังจากที่เฉินผิงได้ยินอีกฝ่ายพูดคำว่าไม่กล้ามองเขาก็สะดุ้งเล็กน้อยเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นและมองไปที่เฉินเตี้ยนซานแล้วก้มศีรษะลงอีกครั้ง พ่อทำไมคุณไม่กล้าแสดงให้เขาดูล่ะเซินเมิงเฉินถามด้วยสีหน้างุนงง หยุดถามเรามาพูดถึงเรื่องอื่นกันดีกว่าและพ่อก็อยากจะเตือนแกซะหน่อยว่าต่อไปนี้อย่าไปอ่านดวงชะตาใครแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอีก เซินเตี้ยนซานพูดกับเซินเมิงเฉินด้วยใบหน้าที่โกรธเล็กน้อย โอเคค่ะฉันเข้าใจแล้วเซินเมิงเฉินพยักหน้า เมื่ออาหารใกล้จะเสร็จแล้วจู่ๆเซินเมิงเฉินก็พูดกับเซินเตี้ยนซานว่าพ่อครับพรุ่งนี้รุ่นพี่จะไปหุบเขาซวนเยโวหนูขอไปด้วยได้ไหม ได้สิ เซินเตี้ยนซานพยักหน้าโดยไม่คิด เซินเมิงเฉินตกตะลึง พ่อวันนี้คุณเป็นอะไรไปปกติพ่อไม่เคยปล่อยให้หนูไปที่หุบเขาซวนเยโว่เลยไม่ใช่เหรอ ทำไมครั้งนี้คุณพ่อถึงปล่อยหนูไป วันนี้แตกต่างจากเมื่อก่อนเธอก็อายุมากขึ้นแล้วได้เวลาเปิดหูเปิดตาบ้าง เซินเตี้ยนซานมองไปที่เซินเมิงเฉินอย่างจดจ่อและพูด เยี่ยมมากหนูรักพ่อมาก เซินเมิงเฉินกอดคอของเซินเตี้ยนชานอย่างมีความสุขและหัวเราะ เอาละเธอพาคุณไปไปรอบๆบ้านและเพลิดเพลินกับทิวทัศน์สิ เซินเตี้ยนซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ตกลง เซินเมิงเฉินพยักหน้ามองไปที่ไปจ้านถังแล้วพูดว่า รุ่นพี่ฉันจะพาคุณไปดูรอบๆบ้านอีกอย่างฉันเลี้ยงปลาคาร์ฟสองสามตัวแล้ว และพวกมันก็ยังเข้าใจคำพูดของมนุษย์ด้วยนะ บทที่ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดคุณเป็นใครกันแน่ ไปจ้านถังมองไปที่เฉินผิงเขาต้องการการอนุญาตจากเฉินผิง เฉินผิงพยักหน้า ไปเหอะอย่าสายเกินไปพรุ่งนี้เรามีเรื่องต้องทำ เข้าใจแล้ว ไปจ้านถังพยักหน้า รุ่นพี่คุณมักจะฟังคำสั่งเขาเสมอเหรอฉันว่าคุณอย่าไปกังวลกับเขาดีกว่า เซินเมิงเฉินดึงไปจ้านถังออกไป หลังจากที่เซินเมิงเฉินและไปจ้านถังจากไปแล้วเซินเตี้ยนซานโบกมือและบอกให้คนรับใช้ทั้งหมดออกไป เฉินผิงค่อยๆจิบชา ถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็พูดมาสิ เขารู้ว่าเซินเตี้ยนซานคงมีอะไรจะพูดกับเขาเพียงลำพัง ทันทีที่เฉินผิงพูดจบเซินเตี้ยนซานก็คุกเข่าลงต่อหน้าเฉินผิงพร้อมเสียงตุบ ซึ่งทำให้เฉินผิงตกใจ คุณเฉินโปรดช่วยชีวิตลูกสาวของฉันด้วย เซินเตี้ยนซานพูดขณะคุกเข่าต่อหน้าเฉินผิง ทันใดนั้นเฉินผิงก็สับสนและรีบช่วยเซินเตี้ยนซานและพูดว่าคุณหมายถึงอะไร เซินเตี้ยนซานมองไปที่เฉินผิงแล้วพูดว่า นายเฉินเป็นมังกรและเป็นนกฟีนิกซ์ในหมู่มนุษย์ มีเพียงคุณเท่านั้นที่ช่วยลูกสาวของฉันได้ คุณคือผู้สูงศักดิ์ที่ฉันรอคอย ลูกสาวของคุณมีโรคที่รักษาไม่หายหรือเปล่า เฉินผิงไม่เข้าใจว่าเซินเตี้ยนซานหมายถึงอะไร เซินเตี้ยนซานส่ายหัว คุณเฉินฉันรู้ว่าคุณมาที่นี่ครั้งนี้เพื่อจัดการกับหุบเขา ส่วนเยโว่และฉันก็รู้ด้วยว่าคุณสังหาร ผู้เฒ่าปู่ฮั่ว ทูตลาดตระเวนซ้ายและผู้พิทักษ์สองคนของหุบเขาซวนเยโว่ ตอนนี้พวกเขาได้สาบานว่าจะล้างแค้นคุณ แล้วคุณเป็นใครกันแน่ เฉินผิงขมวดคิ้วรู้สึกแย่ที่ต้องถูกขังไว้ในความมืด อีกฝ่ายรู้รายละเอียดของเขาชัดเจน แต่ตัวเองกลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอีกฝ่ายเลย พูดตามตรงคุณเฉินฉันเป็นผู้นำของหุบเขาซวนเยโว่ ทันทีที่เซินเตี้ยนซานพูดจบความกังวลของเฉินผิงก็ตึงเครียดขึ้น และเขาก็มองไปที่เซินเตี้ยนซานด้วยสีหน้าระมัดระวัง คุณเฉินไม่ต้องกลัวเมื่อห้าปีที่แล้วตอนที่ฉันกลายเป็นหัวหน้าหุบเขาซวนเยโว่หัวหน้าหุบเขาคนปัจจุบันคือศิษย์ของฉัน ชื่อเฉียนเฟิง เมื่อเห็นเฉินผิงตื่นตัวมากเซินเตี้ยนซานจึงรีบอธิบาย พูดใหม่ให้ชัดเจนสิ เฉินผิงขมวดคิ้วและพูด ได้ครับ เซินเตี้ยนซานเริ่มอธิบายทุกอย่างให้เฉินผิงอย่างละเอียด ปรากฏว่าหุบเขาซวนเยโว่เป็นเพียงองค์กรในอดีตและไม่ได้กลายเป็นลัทธิเหมือนในปัจจุบัน เซินเตี้ยนซานอาศัยทักษะการทำนายดวงชะตาของเขาเพื่อรับสมัครสาวกจำนวนมากและพัฒนาหุบเขาซวนเยโว่ได้เป็นอย่างดีแต่ใครจะคิดว่าตั้งแต่เขายอมรับเฉียนเฟิงกลายเป็นลูกศิษย์ของเขา เฉียนเฟิงก็มีความคิดชั่วร้ายอยู่ในใจและในที่สุดก็ขับไล่เซินเตี้ยนซานออกจากหุบเขาซวนเยโว่และกลายเป็นเจ้าของหุบเขาด้วยตัวเอง ตั้งแต่เฉียนเฟิงกลายเป็นเจ้าหุบเขาซวนเยโว่ทั้งหมดก็มืดมนมาก เพื่อฝึกฝนวิชาบูและสร้างรายได้ เขาจะทำทุกอย่างที่ได้เงินยิ่งไปกว่านั้นเพื่อควบคุมผู้คนทั้งหมดในหุบเขาซวนเยโว่นั้น เฉียนเฟิงยังเลี้ยงหนอนกูมาควบคุมทุกคน เมื่อเร็วๆนี้มีหญิงสาวหลายคนหายตัวไปในเมืองไปไห่ เซินเตี้ยนซานเดาว่าเป็นฝีมือเฉียนเฟิงที่เป็นคนทำยิ่งไปกว่านั้นเขายังรู้ด้วยว่าตัวเขาเองจะตายในไม่ช้าและลูกสาวของเขาเซินเมิงเฉินก็จะถูกเฉียนเฟิงทำร้ายเช่นกัน แต่เขารู้ว่าผู้สูงศักดิ์จะปรากฏขึ้นตรงกลาง ดังนั้นเขาจึงรอต่อไปโดยไม่คาดคิดหลังจากที่เขาเห็นเฉินผิงเป็นครั้งแรกในวันนี้เขาก็รู้ทันทีว่าเฉินผิงคือผู้สูงศักดิ์ หลังจากได้ยินสิ่งที่เซินเตี้ยนซานพูดแล้วเฉินผิงก็พยักหน้าด้วยความตระหนัก แต่เขาก็ยังงงเล็กน้อยถามว่าในเมื่อปรมาจารย์ของตระกูลเซินเก่งเรื่องโง่เฮงและการทำนาย ทำไมท่านถึงไม่เห็นความทะเยอทะยานของเฉียนเฟิงก่อนหน้านี้ล่ะ เมื่อเขาขับรถออกจากหุบเขาซวนเยโว่ทำไมคุณไม่ฆ่าเขา เฮ้ เซินเตี้ยนซานถอนหายใจ คุณเฉินไม่รู้อะไรบางอย่างและเฉียนเฟิงควรรู้ว่าโง่เฮงของฉันมีพลังมาก ดังนั้นเมื่อเขาบูชาฉันในฐานะอาจารย์ของเขาตอนนั้นเขาเสียโฉมไปแล้วว่ากันว่าครอบครัวของเขาถูกไฟเผาจนตาย เขาสามารถรอดพ้นจากการเสียโฉมได้ ฉันรับเขาเข้ามาเพราะฉันคิดว่าเขาน่าสงสาร ตอนนี้เฉียนเฟิงสวมหน้ากากทุกวัน ส่วนทำไมตอนนี้เขาไม่ฆ่าฉันเพราะเขายังมีสิ่งที่ต้องการอยู่ เขาอยากได้คัมภีร์ลับเกี่ยวกับการทำนายจากฉัน แต่ฉันรู้แล้วว่าเขากำลังจะโจมตีฉันและชิปต่อรองที่สามารถบังคับให้ฉันมอบคัมภีร์ลับให้เขาคือลูกสาวของฉัน เซินเมิงเฉินตอนนี้มีเพียงคุณเฉินเท่านั้นที่สามารถช่วยลูกสาวของฉันได้ บทที่ห้าร้อยยี่สิบแปด เฉียนเฟิงคนนี้เจ้าเล่ห์จริงๆ เฉินผิงตกใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาสามารถทำให้ตัวเองเสียโฉมและวางแผนได้เร็วมาก ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนโหดเหี้ยมมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่ปล่อยให้ลูกสาวของคุณไปที่หุบเขาซวนเยโว่และวันนี้คุณตกลงที่จะปล่อยเธอไปเพราะผมใช่ไหม เฉินผิงถามเซินเตี้ยนชานพยักหน้า เมื่อมีคุณเฉินที่นี่ฉันมั่นใจได้และเรื่องนี้ต้องได้รับการแก้ไข ชีวิตของฉันคงอยู่ได้ไม่ถึงครึ่งเดือน คุณมีโรคอะไรไหมผมพอรู้ทักษะทางการแพทย์บ้างเผื่อผมช่วยคุณได้ เฉินผิงกล่าวเซินเตี้ยนซานส่ายหัว ฉันได้เปิดเผยความลับของสวรรค์มากเกินไป แม้แต่ต้าหลัวชิงเทียนก็ช่วยฉันไม่ได้ คุณเฉินไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉัน แต่ก่อนที่ฉันจะตายฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกคุณเฉิน อาจารย์เซินกรุณาพูดด้วยครับ คุณเฉินคุณไม่ใช่คนธรรมดาดังนั้นคุณจะมีผู้ติดตามมากมายรอบตัวคุณ แต่มีไม่มากที่ภักดีต่อคุณหลายคนเป็นเพราะผลประโยชน์เช่นไปจ้านถัง ผมรู้สำหรับเรามันก็แค่ความสัมพันธ์แบบร่วมมือเหมือนธุรกิจไม่ใช่มิตรภาพ เฉินผิงยิ้มเขาแค่ต้องการยาจากคฤหาสน์ราชาโอสถของตระกูลไปเท่านั้น อย่างไรก็ตามหากเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลไปเฉินผิงก็จะช่วยอยู่แล้วเพราะหากตระกูลไปพังจะไม่มีใครช่วยเขา รวบรวมยาสมุนไพรนี่คือหุ้นส่วน คุณเฉินสิ่งที่ลูกสาวของฉันพูดตอนนี้ถูกต้องแล้ว คุณจะต้องประสบกับหายนะนองเลือดในไม่ช้านี้ แต่ตัวตนของคุณนั้นเป็นความลับเกินกว่าที่ฉันจะมองเห็นได้ดังนั้นฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณเฉินเพื่อดูว่าภัยพิบัติของคุณคืออะไร เซินเตี้ยนชานพูดต่อ พอมาจะช่วยคุณได้อย่างไร เฉินผิงถาม ฉันต้องการเลือดจากคุณเฉิน ไม่มีปัญหา เฉินผิงกัดนิ้วและบีบเลือดออกมา เซินเตี้ยนซานจุ่มนิ้วของเขาที่เลือดของเฉินผิงแล้วหมุนเวียนพลังงานเข้าไปในแก่นแท้ จากนั้นแตะหน้าผากตัวเองเบาๆแล้วจ้องมองที่เฉินผิงด้วยดวงตาไม่กระพริบ หลังจากนั้นไม่นานใบหน้าของเซินเตี้ยนซานก็เริ่มซีดเซียวและเหงื่อเย็นก็เริ่มไหลออกมาจากหน้าผากของเขา พับ ทันใดนั้นเลือดหนึ่งคำก็พุ่งออกมาจากปากของเซินเตี้ยนซาน อาจารย์เซิน เฉินผิงรีบเหยียดมือออกและชี่แท้ก็ระเบิดออกมาแล้วถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของเซินเตี้ยนซาน เซินเตี้ยนซานมองเฉินผิงด้วยความตกใจหลังจากสงบลงได้สักพักเขาก็พูดกับเฉินผิง ฉันยังไม่สามารถมองผ่านถึงตัวของคุณเฉินได้ แต่คุณไม่ได้เป็นคนธรรมดาเลยและ ภัยพิบัตินองเลือดของคุณก็เกิดขึ้น วันที่ สิบห้า กรกฎาคม และสถานที่เกิดเหตุควรอยู่บนทะเลหรือบนเกาะ บูม หลังจากที่เซินเตี้ยนซานพูดจบเฉินผิงก็ตกใจไม่ใช่มังกรเฒ่าคนนั้นหรอกเหรอที่ขอให้เขาไปเกาะนิรนามในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เป็นไปได้ไหม ที่จะมีภัยพิบัติรอเขาอยู่และตัวเองจะไม่มีโอกาสได้ออกจากเกาะเพื่อขึ้นฝั่ง เฉินผิงสับสนเล็กน้อยในเวลานี้และไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดี ยังไงก็ตามวันที่ สิบห้า กรกฎาคมยังไงต้องไปเกาะ เฉินผิงพูดอย่างดุเดือดและแอบมุ่งมั่น ในเวลานี้เซินเตี้ยนซานดูแก่มากขึ้นทันทีริ้วรอยบนใบหน้าของเขาชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และร่างกายของเขาก็อ่อนแอลงมากเช่นกัน เมื่อเห็นสิ่งนี้เฉินผิงต้องการฉีดพลังเข้าไปให้เขาอีกครั้ง แต่เซินเตี้ยนซานโบกมือเพื่อหยุดเขา คุณเฉินไม่จำเป็นต้องเสียความพยายามของคุณหรอกครับ มันไม่มีประโยชน์แล้ว ฉันสามารถมีชีวิตอยู่ได้มากที่สุดก็ห้าวัน ฉันแค่หวังว่าคุณเฉินจะสามารถทำลายหุบเขาซวนเยโวและช่วยชีวิตลูกสาวของฉันได้ อาจารย์เซินไม่ต้องกังวลผมจะทำลายหุบเขาซวนเยโวอย่างแน่นอน เฉินผิงกล่าวอย่างหนักแน่น เซินเตี้ยนชานยิ้มอย่างมีความสุขหลังจากคุยกับเฉินผิงสักพักไปจ้านถังและเซินเมืองเฉินก็กลับมาเมื่อเห็นใบหน้าของเซินเตี้ยนซานไม่สู้ดีนักเซินเมืองเฉินจึงรีบถามว่าพ่อคะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร เซินเตี้ยนซานยิ้มเล็กน้อย อาจารย์เซินเราจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป เฉินผิงพูดกับเซินเตี้ยนซานและกล่าวคำอำลา โอเคครับ เซินเตี้ยนซานพยักหน้า รุ่นพี่ฉันจะขับรถไปรับคุณพรุ่งนี้แล้วไปที่หุบเขาซวนเยโวด้วยกัน เซินเมืองเฉินยิ้มพูดกับไปจ้านถังอย่างมีความสุข ไปจ้านถังยิ้มกว้างพลางพยักหน้า แล้วจากไปพร้อมกับเฉินผิง